วันนี้จะเป็นแอมวันหนึ่ง ที่อากาศบ่ค่อยดีสักเท่าใด จะมีหมอกควันนักขนาด วัดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า แถวแถวมช ขึ้นสูง เท่าที่เคยวัดมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ช่วงหน้าแล้ง ที่เจียงใหม่จะมีปัญหาในเรื่องของหมอกควัน เกิดจากการเผาไร่เผาป่า เป็นอย่างอี้คู่ปี ทำให้อากาศ แถวแถวเจียงใหม่หรือว่าภาคเหนือบ่ค่อยดีสักเท่าใด นี่จะเป็นบรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนใหญ่แล้วก็ยัง ใช้ชีวิต กันตามปกติ ถึงแม้จะมีหมอกควัน นักสักเท่าใด เจียงใหม่ก็ยังเป็นเมืองท่องเที่ยว ที่มีนักท่องเที่ยว เข้ามาแอ่วกันนักขนาด